พี่บอลเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมากิน
ที่ที่บอกว่าเขาหล่อเป็นพระเอกคือจริงๆเป็นพระเอกเลยหรือเปล่า คือหน้าตาเขาอะเป็นคนหน้าตาดีอ่า
อ่า
เยลลี่ ทุกคนว่าเยลลี่อะไรคะ
เป็นพระเอก
ทุกคนว่าเยลลี่อะไร เราจะเฉลยแล้วนะ เยลลี่ที่เราว่าก็คือ เยลลี่ลูกตา
อะไรบางอย่าง
แต่เราบอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้มีวันหมดอายุ แล้วก็มีอย.นะคะ นี่คืออย.นะ มีอย.มีวันหมดอายุนะคะทุกคน เราถึงกล้าซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันค่ะทุกคน น่ากินมาก ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่านี่คือแหวนทอง ไม่ใช่แหวนทองนะทุกคน มันเป็น ของเล่นอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ทำมารูปทรงแบบกลมๆเราก็เลยเอามาใส่ ไม่รู้อยู่ที่บ้าน
ด้วย
แม่ชอบแม่ชอบ
ที่หาเจอแล้วก็เอามาใส่
คือจริงๆแม่จะไม่ยอมบอกอายุหนูใช่ไหมคะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันแกะยังไงอะ
เท่าไหร่ ฟังจากเสียงแล้วสิบแปดครบร้อยแน่นอน
คิดว่าเขาอายุ
นี่นะคะทุกคนสีเขียวเรายังไม่กินนะเขาชอบสีเขียวมาก
สี่สิบต้นต้น
อะไรทำให้คิดว่าสี่สิบต้นต้น
วิธีการพูด การเว้นวรรค จะเริ่มต้องหายใจถี่ๆแล้ว
อ่า
นี่จีจิงเยลลี่ลูกตา เฮ้ยสวยมาก
เคยร่วมงานกับเขาไหม
ตา
โอ้สนิท
ยี่ห้อนี้นะคะเป็นยี่ห้อของแท้นะเรามา
เราไปเที่ยวลอนดอนกันอยู่สองสัปดาห์เนาะ
ไปลอนดอนกันมาสองอาทิตย์
เอาแล้วไปไปลอนดอนได้กันไหมคะ
ไม่เจอค่ะ
ผมยืนยันว่า
แกะไม่ออกอ่ะ
พี่บอกชายแท้บอกองแม่
เดี๋ยวกัดก็ได้นะ
เพลงก็รู้แล้ว
เคยเดินแบบแบบเวทีแบบรันเวย์เดียวกับเขาด้วย
เคยร่วมงานเดินแบบร่วมกัน
เลือกเชื่อน้องนัทเลยเพราะว่าในความรู้สึกก็คิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่เขาพยายามจะเลือกเพลงนี้
ครับ
มาให้ฝ้ายเข้าใจว่าเขาเป็น เป็นเพศที่สาม
เป็นเพศที่สาม
ที่ใช้เพลงเนี่ยมาหลอกฝ้าย
ออกต่อโลก
เราเคยร่วมงานกันไหมคะ
เปรี้ยว
แน่นอนต้องเคยร่วมงานอยู่แล้วจ้ะเป็นปีเลยนะ
ตอนทำงานเราอยู่ด้วยกันระยะเวลาเป็นปีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อร่อยมาก
ผมให้เขาใบ้แต่ไม่ให้พูดให้ทำท่าดีกว่า
โอเค
อ่ะซานี้ครับขอท่าเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพง อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า เข้าไปทางนี้แล้วเข้าไปทางนี้
อันนี้ความจริงเลยนะจริงเลยนะ
ครับ
เขาเป็นคนแบบนั้นเหรอหรือว่ามึงต้องการเขา
อยากจะไปกินข้าวมันเลยอย่างนี้อ้าว
อร่อย
นะครับ
แต่เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
ฮะ
เป๊ะ เป๊ะแล้วนะ
นี่เรื่องจริงหมดเลยครับป้าย
พี่แอดคาราบาว
หวานมากเลยอะทุกคน
อะไรท่าอะไร
หวานมาก
แสดงว่าเขาต้องหล่อมาก
หวานมาก
คิดว่าหล่อ
น้องกีตาร์ด้วย พี่ฮิวโก้เหรอ
หวาน มาก
พี่เป้อารักษ์ พี่เป้อารักษ์ดีปะล่ะ
อย่านิ่งพวกเราอย่านิ่ง
เราลาแบบห้อยกีตาร์แล้วอย่างเงี้ย
เปรี้ยว
แต่คือพอพออย่างเงี้ยเราก็จะนึกถึงว่าเขาร้อง
เพื่อชีวิตใช่ไหม
ดูด้วยนะว่ามีออยกับวันหมดอายุไหม
เอาชื่อจากสามคนนี้ดีกว่าจะให้เขาบอกชื่อไปเลยเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณนะครับ
หมดอายุสองพันยี่สิบสามมาไปแล้ว
พี่เชื่อผมเขาคือพี่ฮิวโก้ถูกแล้ว
อีกสองปี
พี่ฮิวโก้ครับแอร์ครับ
เขาคือพี่ซันนี่ค่ะ
พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับ
สองปีกว่าเนาะ
เชื่อนี่เชื่อนี่
ซันนี่ครับ
เย้
โดมปกรณ์ลำนี่
ก็ กินแล้วนะคะทุกคนก็กินให้ดูแล้วว่าอืม
อุ้ยนี่คนติดตาม
มันเปรี้ยวก็คือ
คือจะวนกลับไปที่บอลเชิญยิ้ม
จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน
ยืนนิ่งๆ
สำหรับสำหรับวันนี้
ลุม
ชื่อนั้น
แพรว Channel สวัสดีเอ้ย
เชิญยิ้ม
ฟันธงว่านะ
เปลี่ยนชื่อเรานะทุกคนไม่ใช่แพรว Channel แล้วนะ แพรวแสบซ่านะคะแพรวแสบซ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เขา